เฮ้ยนะ
มันอะไรเนี่ย snake
จะจบใจไหม
ตกใจ
หลอกลุงเบิร์ตทำไมอ่ะ หลอกลุงเบิร์ตทำไม
โดนเลยระวังนะตอนนี้แค่น่ากลัว
ไหนเธอลองหาดิ snail อยู่ไหน snail อยู่ไหน
แนวตัวอะไรอ่ะ
snail อ้าว snail อยู่ไหน snail อ่ะ
แล้วไม่รู้
หอยทากไง
Snail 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 อ่ะไอตัวที่มัน
หอยทาก
ค่อยๆกระตึ๊บกระตึ๊บอ่ะ ที่หนูไปเจอที่คาเฟ่อ่ะ
นี่เหรอ
หอย ทาก
no no คาเฟ่ที่ใกล้ใกล้วัดหนองเสืออะ
หอยทาก
Snail คือหอยทาก คือหอยทาก ระหว่างหา snail บอกลุงเบิร์ตด้วย
ไหนอ่ะ
ตอนแรกน้ำหนักชั่งได้สิบห้ากิโล
เออ
พอปวดอึเหลือสิบสี่จุดหก
โอ้ย เออเยอะเลยเหรอ เย้ snail
เก่งมากเอาตัวอะไรอีก
น้องเบิร์หลับตา
ว่าจะเอาตัวอะไรอีก
น้องเบิร์หลับตา
มาแล้ว
ลืมตา
ไหนอ่ะไม่เห็นเลย
นี่ไง
มันไม่มันมันเลยกล้องโอเค
นี่
อ้าวเต่าโทโท
คือแม่น่ากลัวแม่ตอนโดนนะ
โดน
<laughs>
พูดตามลุงเบิร์ตสิเวลาลุงเบิร์ตพูดว่าตัวอะไรอะคะ
ไหนลองลองหารูปลุงสิ bird อ่ะ bird อยู่ไหน นี่
Sparrow sparrow นี่นกอะไรอะลุงเบิร์ต
ไม่รู้อะ
น้องพีมตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักให้ลุงเบิร์ตดูเร็ว
ไม่น่ารักไม่เห็นจะน่ารักเลย
ไม่เห็นน่ารักเลยเหรอ
น่ารัก
ไหนลองหานี่หน่อยสิ
เอา นี่นี่ตัวนี้น่ารัก
อะไรอ่ะพริก พริกพริก
เหรอ
พี่พี่หมอพี่พี่ พี่พี่จ๋า
พริก
พี่พี่จ๋า
เจอไหมเจอไหมเจอไหม
ลูก พี่พี่จ๋า พี่พี่ลูกพี่จ๋า
เอาหายอุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เย้
ดูเอาได้การ์ตูนให้ลุงเบิร์ตดูหน่อยการ์ตูนน่ารักไหมพิกอะ
very good
สะกดยังไงไหนดูซิลุงเบิร์ตอ่ะเอ่อบอกลุงเบิร์ตมี
อืม
ที
ตัวอะไร
ไอจี
P A G พิก
พริก
หมูสับ
หมูสับ
เฮ้ยหมูเฉยเฉย
ใครสอน
หมูสับ
หมูเฉยเฉ
ตลกแล้ว
ย
หมูสับ
ไม่ตะโกนใส่ มือถือลุงเบิร์ตหูพังพอดี
อืมอ้าว
ถ้าหมูสับเขาเรียกว่า pork
ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
พูดไม่พอเลยค่ะ น้องพิมพ์พูดไม่พอเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ย่าต้มไข่ให้น้องพิมพ์กินกับไข่เจียว มัมค่ะคำหนึ่ง
เล่นหนูจะไม่เล่นแล้ว
จะไม่เล่นแล้ว
อ้าวเก็บแล้วเหรอ
เพราะอะไรอะคะ คืนนี้จะนอนตรงไหนบอกลุงเบิร์ตสิ
เฮ้ยนี่มันเลขแปดแล้วนี่นะน้องพิมพ์
จะนอนในห้อง จะนอนในห้องหรือว่าจะนอนกับย่า
ป้าแหม่มค่ะข้อหนึ่งอ่ะ
ข้อหนึ่งเหรอ น่าจะไปธุระแป๊บหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวป้าแหม่มโทรตามนะ
นี่เลขแปดแล้ว นอนได้แล้ว
ค่อยๆใส่ค่ะมัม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  เออเอาอะไรของเธอ ลุงเบิร์ตค่ะเด็กไม่ยอมให้ป้าแหม่มพาไปอาบน้ำ
อ้าวแล้วนี่ใครอาบน้ำให้อ่ะ
ให้ทายค่ะ
ปู่อะคะ
ปออูปูไม่เอก
ป้า
เฮ้ย
เอ้ย <laughs>
ปออูปูไม่เอกปู
ปู่
บอยเปไม่โทรเป้
แล้ววันนี้เนี่ยก็เล่นเหงื่อออกกวาดถูบ้านหลายรอบอยู่เหงื่อออกเลยลุงเบิร์ตถูบ้านเสร็จก็ไปเล่นทราย
อืม อ๋อ
คือเหงื่อออกใส่ผมแล้วไงก็กะว่าจะชวนสระผม
อืม
ก็รู้ดี รู้หน้าตีไม่ใช่รู้ดีค่ะหน้าตี งอแงแล้วก็จูงมือแล้วก็ล็อกปู่เข้าห้องน้ำเบิร์ต
อ๋อ เราได้สระผมเปล่า
จะเหลือละคะแห้งเหมือนเดิมเลยค่ะ
อ้าวแล้วมีเหงื่อเหงื่องี้ไม่สระผมล่ะ
หัวเหม็นแน่
อืม
มัมมัม เก่งเก่งเก่งของ ค่อยๆใส่ทีละอันใจเย็นๆค่อยๆใส่เออค่อยๆทำค่ะ
เรียงให้มันตรงๆค่ะอ่า
ค่อยๆเรียง เออเรียงตรง
โอ้ย
ๆเรียงมันตรงๆนะ อืม
กลัวเปล่า
ฟล็อก
เปล่า
<laughs> ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่ไม่กลัว
เพราะลุงเบิร์ตเก่ง
ไม่กลัว
เนี่ยกลัวไหม
ไม่กลัวไม่กลัวมันเป็นรูปเฉย
ทำไม กลัวมันน่ากลัวอ่ะอ่ำ คำหนึ่งก่อนนะอ่ำ
ๆโอ้ย
กลัวไปกลัวไหมกลัวไหม
นี่มันอะไรแรดหนู
เขาไม่รู้ด้วยอ่ะ
เติมพลังคำหนึ่ง
อ่ากินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ไข่อย่างเดียวอ่ะไข่อย่างเดียว คำหนึ่ง มัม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 
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องป้อนแล้วปล่อยให้หิวไปเลย
กินได้เยอะอยู่ลุงเบิร์ตอันนี้ไปเติมมาเพิ่มกินหมดล็อตโควต้าแล้ว
อืม ไม่ต้องป้อนแล้วเขาไม่มีสมาธิหรอก
อ๋อโอเค
ทำอะไรก็ทำไป อืม
น้องพีมบอกลุงเบิร์ตสิน้องพีมแช่น้ำเย็นเองด้วยใช่ไหม น้องพิมพ์ต้องค่อยๆใส่ค่ะลองใส่ทีละใบสิ แล้วก็เอาฝาออกมาให้หมด
เรียงเออทีทีละใบอะทีละใบเออ
เอาฝาออกมา ค่อยๆทำสิลูกป้าแหม่มจะช่วย วันนี้ใครไปซื้อของ
เบาๆเบาๆเราไม่ต้องยัดดิเดี๋ยวมันแบะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันขาด เออ
ใครไปซื้อของที่ตลาดกับย่านะ
หมดหรือยังคะ
จัง
ค่อยๆใส่นะเดี๋ยวมันขาดไม่ต้องยัดดิค่อยๆดิ เออทีละอันดิอ่า หนูใส่ยัดยัดมันมันไม่ค่อยลงใช่ไหม อุ้ยไม่ต้องยัดดูดิดูที่กล่องดิ ดูที่กล่องว่ามันเข้าหรือเปล่า เออเออเห็นไหม ไม่เห็นต้องยัดเลย เออมันต้องมันต้องเข้าตรงๆแล้วมันถึงจะลง เข้าตรงกลางไงตรงกลาง เข้าตรงกลางเข้าตรงกลาง ไม่ไม่เข้าตรงกลางดิระหว่างระหว่างใบใบอ่ะระหว่างใบอื่นอ่ะ เออ ตรงกลางอ่ะแล้วเราก็วางตรงๆอ่ะลองดิเข้าไหม เฮ้ย <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องยัดแรง ถ้าเกิดว่า มันไม่เข้าแสดงว่าเรายังไม่ตรง เอาให้ป้าแหม่มช่วยดีกว่า
รู้เยอะนะ รู้เยอะนะ
ฮะ
รู้เยอะ
อะไร
รู้เยอะ
อะไรนะ
รู้เยอะ
ใคร
เบิร์ด
แล้วมันลงไหมล่ะฮะ
อืม
มันใส่ลงไปไหม เออ หมดยังเนี่ย
ใกล้หมด
ค่อยๆใส่เดี๋ยวมันจะบี้แบนหมดนะ
บนว่าอะไร มาปูใส่ไหม
อืม ใส่ไม่ได้ดูปู่สิเดี๋ยวดูปู่สิทำยังไง จะได้ทำเป็น
อืมไปดูสิ มา
เห็นไหมค่อยๆใส่ไม่ต้องยัดแรงเห็นไหม เฮ้ย เธอคาบอะไรมาคาบผึ้งมาเหรอ
ทำอย่างนี้ดูมานี่อย่าไปคาบสิ ทำอย่างนี้นะ ปึ๊บอย่างนี้อ่ะใส่ นี่ ปึ๊บอย่างนี้มันก็ได้ลงง่ายๆใช่ไหม
ทำไมปู่ไม่รู้เนี่ย
เออปู่รู้นี่เอาดิ
ไม่รู้สิปู่
อืม
ปู่ไม่
อืม
เอาเบอร์ได้เบอร์กินข้าวยัง
รู้กินข้าวยัง
ยังค่ะเดี๋ยวจะไปกินค่ะ
ทำไมไม่กินน่ะ
เออ
อ้าว <laughs> เดี๋ยวจะกินแล้วเนี่ย
เออ
แล้วหนูกินอิ่มยัง
ไม่กินข้าวเหรอ
เออ
หิวแล้วค่ะหนูกินอิ่มยังเนี่ย
ไม่ทำกับข้าวล่ะ
เออ
มีอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวลุงก็ไปกินแล้ว
ทำไมถึงยังไม่ทำอีกกับข้าว
มีอยู่แล้วทำไว้แล้ว
แล้วทำไมลุงเบิร์ดทำไมลุงเบิร์ดยังไม่ไปกินเลย
บัวหลงมีอยู่แล้ว อืม
คุยกับหนูอยู่นี่ไงล่ะคะ
เร็ว
ก็กินไปเล่นไป
ให้
กินไปคุยไป
กินไปคุยไปยังไงอ่ะ
อะไรกัน
เก็บเรียบร้อย โอ้โหอันนี้เรียกว่าอะไรนะ animalflashcard
เล่นเกมเล่นเกม
นี่นั่งดีๆนั่งดี
อืม เฮ้ย
ไม่มีอะไร อาบาเจอาเจอาบาเจ
อืม แล้วเมื่อกี้เข้าไปกินข้าวกับพี่ทีมาเหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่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 
อ๋อ ป้าแหม่มไปไหนซะแล้วล่ะ อ๋อป้าแหม่มไปเอาข้าวให้หนูกินเหรอ
ฮะ
เล่นเกมกับปู่ละ
ป้าแหม่มไปเอาข้าวให้หนูกินเหรอ เมื่อไหร่อ่ะ
จะขอฟรีแล้ว
<laughs> ง่วงแล้วเหรอ สองทุ่มได้เวลาแล้วเลขแปดแล้วขอกฟี่ไปเลย
เป
คอฟฟี่กับใคร น้องพิมพ์ไหนลองชั่งกิโลใหม่ ตอนนี้มันเป็นเลข
ชอบไหมเนี่ยการ์ดการ์ดรูปสัตว์เนี่ย
ค่ะ
พูดเพราะๆค่ะ
ชอบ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 
Do you like it? Do you like it? Yes, I like it. Yes, I do.
นั่งดีๆดิ
ง่วงแล้วเนี่ย
ง่วงแล้วแหละไม่แน่นอน
ถ้าถ้าอยากได้อีกต้องบอกลุงเบิร์ตว่าอะไร
เอ บี บี อา บี
อยากได้อีกบอกลุงเบิร์ตว่าอะไร
ไม่รู้
ไม่โอ้ยไม่อมสิลูกไม่อมสกปรก
แปดการ์ด
อยากได้ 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 อยากได้ตาลูกอยากได้ อยากได้กาอยากได้อยาก อยากได้การแบบที่ว่า
เรา
อยากได้การแบบที่มันเอาเข้าไปแล้วมันก็จะมีเสียงว่านกยุง
อ๋อลุงเบิร์ตซื้อให้แล้วมันพังไปแล้วว่าลูก
อ๋อ
อยากเล่นอีกอ่ะ
นึกว่า
ลูกหนูทำพังไปไหนล่ะเขาซื้อให้แล้วหนูทำพังไปไหน
อ่ะงั้นเอันงี้เอาเอางี้งั้นนั้นหนูท่องอันนี้ก่อน ท่องอันรู้อันนี้ก่อนให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวเอาอันเสียงมาฮะ
ไม่เอา
ไม่อมสิไม่เอาไม่กัด
ไปอมไปอมลูกมาให้อมเร็ว
อันนั้นเดี๋ยวให้ป้าแหม่มสอนการ์ดชุดนี้ก่อนดีไหม แล้วเดี๋ยวเอาเอาการ์ดใหม่มาเราจะได้อ่านได้ไง ดีไหมอ่ะ
จะเอาใส่เข้าไปแล้วมันก็จะมีเสียง
ใช่แต่ว่าอันนั้นมันเสียไปแล้วแหละ
หนูจะเอาภาษาไทย
ฮะ
ภาษาไทยว่าคือตัวอะไร นกยุงนกบินนกแก้ว
นก
อ้าว
เอาวงบนวางไปอ่ะ
ลุงเบิร์ดวางอะลุงเบิร์ดหิวกินข้าวโทรศัพท์ใครนะ
เอาแม่มาสิ
ไป เร็วปู่กินข้าวมั่ง ปู่กินลุก
ดูดิสีเขียวขาวสีแดง
รับดิ
อืม
ไม่รับอ่ะ
ไอ้เหี้ย
รับเร็ว ใครโทรมา
ลุงเบิร์ดเราไม่ได้เลย
อะไรคะ
ลุงเบิร์ดโทรมาใหม่
ลุงเบิร์ตโทรมาใหม่ ไหนคะ
นะคะ